สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทำทับทิมกรอบ ก่อนลงมือทำนะคะ เราก็มาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของทับทิมกรอบเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1ก็คือตัวน้ำเชื่อม ก็จะมีน้ำตาลทราย มีใบเตย มีน้ำสะอาด ส่วนที่2ก็จะเป็นตัวทับทิม ตัวทับทิมนี่ก็จะทำมาจากแห้วนะคะ แห้วดิบ แป้งมัน น้ำหวานเฮลบูบอย ส่วนที่3ก็จะเป็นหัวกะทิข้นๆ ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไป น้ำตาลทราย แล้วก็ใบเตยมัดที่เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว คนให้ น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ ใช้ไฟกลาง เคี่ยวให้มันเหนียว เมื่อน้ำเชื่อมได้แล้วนะคะ เราก็เอาลงนะคะ พักไว้ให้เย็น เอาใบเตยออกไปเลยนะคะ เราก็ทิ้งให้น้ำเชื่อมเย็น ระหว่างที่เรารอน้ำเชื่อมเดือดนะคะ เราก็จะมาหั่นแห้วกัน แห้ว เราจะตัด3แถวนะคะ 9 เม็ด 1 2 3 1 2 3 เราจะได้ทั้งหมด 9 อันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ตัดไปจนหมดเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราหั่นแห้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเอาแห้วที่หั่นแล้วเนี่ยไป ต้มให้สุกสักประมาณ 70% นะคะ ต้มในน้ำเดือดนะคะ ให้มันสุกไปสักน้อยหนึ่ง เมื่อเราต้มแห้วพอสุกพอประมาณนะคะ สัก 50-70% นะคะ เราก็ช้อนออก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำเฮบูบอย ถ้าไม่มีน้ำเฮบูบอยเป็นสีผสมอาหารก็ได้นะคะ อันนี้ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้แห้วเนี่ยดูดสี ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราแช่สีได้ถูกใจแล้ว เราก็รินน้ำส่วนที่เกินเนี่ยออก น้ำนี้ทิ้งไป เสร็จแล้วก็เอาตัวทับทิมเนี่ยแห้วใส่ลงไปในกระมัง เสร็จแล้วเราเอาแป้งมันเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ค่อยๆ คนไปเรื่อยๆ พอหมดของแป้งยังจับน้ำไม่พอเราเติมได้อีก คลุกให้ทั่วเลยนะคะ จนแบบแห้วเนี่ยขาวหมดเลยอ่ะ แป้งจะได้หนาๆ คลุกไปให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าอันไหนมันติดกันเราก็แงะออก เขย่าเขย่าหน่อยก็ได้นะคะ ค่ะในระหว่างตรงนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาแห้วที่เราเนี่ย คลุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่อยๆใส่ลงไปในน้ำเดือด เดี๋ยวพอทับทิมสุกเขาจะลอยตัวขึ้นมา เมื่อเขาสุกเขาจะเริ่มลอยขึ้นมานะคะ ใช้เวลาประมาณ3 นาทีได้ เสร็จแล้วเขาจะเริ่มลอยขึ้นมานะคะ เอาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ช้อนขึ้น ช้อนขึ้นเสร็จแล้วเราเตรียมน้ำแข็งใส่น้ำไว้เลย เป็นการหยุดความร้อน ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กะทิเพื่อความปลอดภัย เมื่อเราคั้นแล้วเราเอาคนไฟสักนิดนึงนะคะ เอาเพียงแค่ สุกนิดเดียว อย่าเคี่ยวให้แตกมัน อย่าให้แตกมันนะคะ เราก็ตั้งไฟคนพอเดือดปุดๆพอนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราต้มตัวทับทิมเสร็จแล้ว เราก็จะเอาขึ้นจากน้ำนะคะ รินน้ำออก เราก็จะได้ตัวทับทิมที่เงาสวยอย่างนี้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาตักเสิร์ฟกันนะคะ เราก็ ตักตัวทับทิมใส่ในถ้วย เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ราดด้วยกะทิ เสร็จแล้วค่ะ ทับทิมกรอบ